นะครับทีมอันดับ สิบสาม ของตารางนะครับต้องการ คะแนนเพื่อ แนวรุกมีรุ่งรัฐภูมิจันทึกวันเดอร์หลุยแล้วก็เวนเดอร์มอต้านะครับส่วนทีมเยือนตกชั้นมี ยี่สิบหก แต้มนะครับ
เกมเริ่มครับเจ้าถิ่นในเสื้อสีแดงสลับดำเคลียร์ก่อนนะครับส่วนทีมเยือนพีทีประจวบมาในชุดสีขาว เก้าสิบนาทีครั้งแรกในเกมนี้ครับตั้งแต่สองนาทีเปิดมาเสาแรกโอ้โห แม่เกือบจะเข้าประตูครับ ยังดีที่ฉัตรชัยกลับมาทัน มาต่อมีผู้เล่นแบงคอกแต่กองหลังประจวบเองก็เคลียร์ออกไปตลอดเปิดเข้ามาตรงนี้ได้โมงแล้วโอ้โหปัดได้ครับฉัตรชัย บอลตกพื้นนะ
แรงอะไรนะครับเพราะว่าก็มีตัวค้ำไว้นิดนึงด้วยนะครับขึ้นสู้ตรงนี้เนี่ยโอ้โหเอาชนะได้นะครับ
ไว้ได้ยังได้อยู่อีกครั้งหนึ่งครับชุติพล ดึงกลับมา ปฐมชัย ปฐมชัยลองยิงให้มันจบๆไปเลยครับหลุดกรอบ จิรพันธ์เปิดไปเสาไกลและได้โมงมาตรงนี้โอ้โหตามน้ำของปวีไปติดที่วรุษครับ โอ้โห
โอ้โห ดูเตะมุม โรซ่ามงกดพื้น หัวของปวี ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าครับ แต่วรุษเนี่ย
ออกมาสวยครับให้กับปกเก้ามีพื้นที่เยอะเลยปกเก้าแทงตามช่องมาวันชัยวันชัยเลือกเปิดไปเสาไกลโอ้โห
โอ้โห
ง้างแต่ไม่ได้ยิงครับจราดี้โดนสารัตทำลายจังหวะไปก่อน
โอ้โหไม่มีสารัตนี่น่าจะแทงช่องกันสวยครับด้านข้างเปิดเข้ามาวันชัย
ลมกันไปตรงนี้ผู้ตัดสินปล่อยครับไม่ว่าอะไรให้เล่นกันต่อยกมาบาเซลจราดี้จราดี้หนีหนีแล้วเข้าซ้ายหาจังหวะเปิดปาดมาตรงนี้โอ้โห
โอ้ โห
ไปแย่งกันยิงเองครับแล้วยิงตรงนี้ไปเลยโควต้าไม่ต้องกรอบ
ลุยไปดีมากๆนะครับแล้วเปิดแบบตามนัดเลยครับ
ซาโอ้โหโรซาแต่บอลได้ก่อนแล้วกระชากมาตรงนี้เจอกับเอเวอร์ตันโรซาเข้าเขตโทษโรซาไหลถวายพานมาพีรวัตรขวาโอ้โหยิงอะไรเนี่ย
โอ้โห จังหวะที่แตะแล้วเนี่ยวิ่งตามแบบนี้เอาอยู่ยากนะครับ แข็งแรงกว่าเร็วกว่าแล้วแตะ มาตรงนี้เนี่ย โอ้โหแปะดู
ชิราบาซี่ครับเปิดไม่ดีเอาละครับโดนดักได้ตรงนี้วิเลนโมต้าให้มาวันเดอร์เอี้ยวแล้วยิงโอ้โหชนคานอุ้ยมีเซฟของชา
อืม บาซี่ ดูเปิดโอ้โหไม่รู้จะ ตัดสินใจไม่ดีเลยครับแต่ปลายลูกนี้นี่วิ่งเข้ามาปลายแล้วด้วยนะครับ
โอ้โห ไม่ไม่น่าจะมีเซฟของชัดชัยด้วยครับยิงสูงเองครับ
ดูอีกทีครับโอ้นี่ครับ
หนีมาได้สวยตรงนี้แล้วหักข้อมากฤษดาวิ่งหันบอกผู้ช่วยอยู่ทีหนึ่งก่อนที่จะเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหโถมขึ้นโมงครับ
โอ้โห
โอ้วันเนอร์แต่ว่าโดนจับลำหน้าแต่กฤษดา
ยกมาเสา สองตรงนี้นะครับ จะมียืนค้ำขวาง
โมงเอาแต่ว่า โอ้โห
โอ้
จะมีแจกก็ตรงนี้เลยครับใบเหลืองควักมาแล้วกฤษดานนทรัตน์โดนครับ
อ่านด้วยเหมือนกันนะครับดู โอ้
อืม
นี่ ดูเจตนาตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้จะถึงบอลก่อนนะครับ
ครับ คือแม้จะถึงบอลก่อนใช่ครับแต่ว่าเพราะนั้นฝ่ายรุกก็ไม่ต้องออกแล้วครับ
บอลก่อน
ฟรีคิกเปิดเข้ามาลึกไปไกลเลยครับหลุดเสาออกไปนู่นเลย พัดเล่นกับวันเดอร์ วันเดอร์สับหลอกแล้วทางขวามีก่อนที่จะยกมาแล้วแปด้วยซ้ายตรงนี้ของรุ่งรัตน์โอ้โห
โอ้โห
พยายามจะเอาย้อนกลับไปที่เสาแรกนู่นเลยครับแต่ว่า
ลูกนี้นี่ทำกันสวยแล้วนะครับวันเดอร์สับแล้วเนี่ยชูมือขอเลยนะครับซ้ายแล้วโอ้โหนี่กะให้มันโค้งเข้าเสาไกลนะครับ
เจอชุติพลแต่งเข้าซ้ายแล้วฝากมาจราดี้จราดี้จับเข้าขวายังไม่ยิงสักทีครับโอ้โห แล้วไปตรงตัวชัดชัยครับ
อืมดูพอดีบอลผ่านหน้าปากประตูเตะมุมตรงนี้นะครับ
เปิดเข้ามาแล้วได้โค้งโอ้โหเอเวอร์ตันฟ้องว่าโดนชัดชัยเหมือนกันครับ
อืมใกล้เคียงขนาดไหน ดูเปิดบอลจุดตกโอ้โหดูหนีมาได้หนีมาได้แบบไม่มีคนตามเลยนะครับตรงนั้น
ครับ โอ้กบหน้าจะมีอีกสักเหลืองไหมครับ ไม่เหลือครับนั่นแหละครับโอ้โห ชุติพลทองแท้ครับ ไม่ต้องเถียงเลยครับคือผู้ตัดสินเขาก็ก็รออยู่แล้วครับ ฟรีคิกครับ ผู้ตัดสินบอกให้เล่นไม่เล่นใช่ไหมโดนเหลืองโอ้นี่ใบเหลืองจากการถ่วงเวลาทั้งนั้นเลย ประจวบพยายามบอกว่าโมต้าไม่ถึงสิบหลาแต่ผู้ตัดสินชัดชัยมารับจบครับเปิดยาวๆขึ้นมา กฤษดาตวัดขึ้นไปแล้วสุดท้ายครับผู้ตัดสินสุนิวัฒน์อินสะอาดเป่านกหวีดยาวหมด
ยี่สิบหก ตราดยี่สิบห้าแล้วก็โปลิศเทโรเนี่ยยี่สิบสี่แต้มนะครับ
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ